จืนจืนจืนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับโอ้ยมันจืนคักแท้พัดลมเขายังบ่อยู่เบิ่งดูเบิ่งดูมันจืนคักแน่ ตาย โอ้ยหาขวตามเอ้ย โอ้จืนคักจืนแน่เถอะวะ โอ้ยจืนแบบนี้แม่นออกไปเถียงหน้าก็บ่เป็นตาอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย หาหมองนั่งหมองนอนก็บ่มีเลย เบื่อจริงๆเลยฝนเนี่ย ทำไม หา บ่ได้มักได้แม่ เรานี่บ่ได้มักเพราะมันใดได้แต่มันเศร้าบ่ได้ มันเป็นชีวิตประจำวัน สุรานี่กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายก็เอาบ่ได้ว่ากินโลละกินอยู่นี่ล่ะห่วย อันใดครับ บ่ได้กินหลายกินผู้เดียวแล้วเนาะ โอ้ยว่าสิไปซอยงานพี่น้องแต่ว่าต้อง ให้รอก่อนเถอะ ก่อนที่จะออกจากบ้านผู้ใหญ่บ้านต้องเป๊ะอยู่แล้ว เป๊ะนี่ก็คือกึบเด้อ1 2 3กึบกึบเลย สิไปซอยงานแต่
อยู่บ้านบ่เนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ ว่าสิมาปรึกษาเรื่องงานบุญ ห่วย แม่นผู้ใดมาส่งเมาคักเมาแน่เถอะ พ่อใหญ่ขอด
อะไร
พ่อผู้ใหญ่
ครับกับพ่อไป
โทษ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 
ยัง
มาเมาคักเมาแน่แท้ยะนี่ โอ้ยว่ามาปรึกษาการปรึกษางานเป็นแต่ได้เรื่องมาเลยเล่าอยู่บ่ยะนี่
เดี๋ยวจังปรึกษาเดี๋ยวสิไปซอยงานแต่งเขาก่อนละ
ซอยงานแต่ง งานแต่งผู้ใดพ่อผู้ใหญ่
ก็งานแต่งผู้สาวมึงดิ
ผู้สาวผม สาวเกาหลีน่ะนะ
ถูกต้องแล้ว
หยุดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อะไร
อย่ามาใส่ร้ายผู้สาวผมจังสิเด้ พ่อผู้ใหญ่ฮู้ว่าเมื่อวานนี้สาวเกาหลีเพิ่งให้คำมั่นสัญญาว่าสิมักสิฮักแต่ผมผู้เดียว
เอาจังสิซะปาน
ว่าจังไดครับ
ถ้ามึงบ่เชื่อกูไรมึงผูกแขนกับกูเป็นเสี่ยวกันซักกันสนาม
โอ้ย บอกไปทั่วทีมทั่วแดนไรเฮ็ดจังไดผมก็บ่เชื่อ
มึงบ่เชื่อเตะ
บ่
เดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาไปดูเห็นเต็มตาว่าแฟนมึงเขาจะแต่งงานมา
ไปสัน
ถ้าเบิ่งโลดเดี๋ยวสิมีน้ำตาให้กับอาการนี้ดอก
เกิดเป็นมือไม่เป็นกินแต่เหล้าเมาแต่ยาเป็นแต่หอดง่ายอยู่บ่จังนี่
ไป
ไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาฟังหมอร้องหมอร้องหมอลำมากับแฟนหรือพ่องามคำมาฟังหมอลำเอาหำมานำบ่
โอ้ยเอาผัวมานำบ่สันตัว
หนูว่าถือบ่แม่
บ่ถึกลูก
อปพรหรือว่าคุณตำรวจวันนี้มาตรวจรักษาความปลอดภัยคนตีกันจากไปหลีอยู่ใส่รักษาความปลอดภัยอีหลีตัวนี้
เอาไหม โอ้ยความปลอดภัยอยู่ใสเขาก็อยู่หันหลาคนตีกันพูนอยู่แต่ลางโรงเรียนพุ่นนะ <laughs>
กำทางนี้แม่นผู้เบาผู้แพ้วมาลำมาแล้วเศษกูแท้มือแรงโกขาขาวผมยาวๆปากแดงๆโกขาขาวผมยาวๆปากแดงๆหอดยามมือแรงสิจอบเบื้องใต้กระโปรง
อหย่างก่อ
ผู้บ่าวโสกันหอดยามมือแรงสิไปจอบเบื้องใต้กระโปรงเดนเซอร์จังได๋อีแม่
ว้ายสบายจังสั้นล่ะลูก
หอดเวลายามทำการแสดงแดนเซอร์หลายแห้งลังออกมาหลายลายซุ้มผู้บ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปเด้ซุ้มผู้บ่าวเพิ่นกะส่วนกันไปจอบเบื้องใต้กระโปรงไผ่
เขาเห็นอย่างล่ะลูก
มีหีจะค้นบอล่ะพี่
มีบ่มีกะจังทะเบิงเอา
โสกันไปอีกได้อย่างนี้แม่ว่าเศร้างา
โสว่าจังไหน
แดนเซอร์วงนี้มีแต่อีหีตูนตูนแดนเซอร์วงนี้มีแต่อีหีตูนตูนหีสดส่วนนวลนวลมีหอดหียาวตัวนี้หีส่งกระบอกหีสามีตีกะมีเด้อหีส่งกระบอกหีสามีตีกะมีลองชอบเบิงดีๆ
มีหีอย่างนี้
เสียนหีมีไข่
อย่าไปว่าเขายุคใหม่ยุคใหม่
บอกแม่ ข่อยละเบียเบียสนีบ้านนี้ข่อยละเบียเบียสนีบ้านนี้ว่าแต่ผู้ใส่อยากสีคือตีนั่นตีนี้อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหี อ้างแต่ว่าเจ้าของมีหีระหว่างผู้ใส่สมัยนี้
เขาเฮ็ดอย่าง
เขาที่สี่กันเอง แม่แปลเงินสักก่อนแม่
ใช่ล่ะ
โอ้ยจะมาเบิ่งหมอลำเปลี่ยนก็หมูแต่เนาะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าหัวแห้งเลยแม่ข้ามหมากจีฟง
ขอบคุณ ไว้แล้วไม่ได้เกี่ยวมาก
บ่แม่อุ้ยขอบคุณค่ะแบ่งพันเอาไว้ให้ผู้ใดน่ะนะ
เมย์จังไหนพี่สาวตัวนั้นน่ะ
ขึ้นมากะดีอกดีใจเนาะอีแม่เขายังว่าเอ้าเพ่งออกไหมสาวบิวจิตรชริยาดังหลายๆอาจารย์บิ๊กผู้มาลินมาคอมเมนต์ยังว่า
เอาเข้ามาจังไหน
กระเทยจังไหนจังร้องจังสี่แม่แม่
ล่องแบบไหนลูก
อยู่ไหนน้องขี้ใส่ส่งขี้ตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้ค่อยพาว่าให้คืนมาเนี่ยทอนมาซี่หูขี่อ่อนๆมาซี่หูขี่อ่อนๆให้คนอ่อนสละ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 ลอน
เขาคือว่าจังสัน
ว่าพ่อคุ้ยฝังหมุกว้า เอ้ยคือจีถือใจเพื่อนหลาย
ถือใจกระใช่ค่ะ
ดีอกดีใจก็ว่าไปน้องสาวที่ได้แต่งงานค่ะคุณแม่ของ
จังหวะนั่นตัวลูกแต่กับบ่แม่นแต่กับคนธรรมดาเด้เดี๋ยวเนี่ย
เอามาแต่งกับคนธรรมดาแต่งกับหยังแม่
แต่งกับลูกไส้กำ
ลูกชายกำกำหยังล่ะแม่เดี๋ยวนี้นะ
เอาก็กำนั่นนั่นดิ
ดีใจน้ำมันวาสนาอีกอลี
กะจังหวะตัวลูก
มันก็ว่าคนบ่มาซอยการซอยงานสบายอย่างนี้คือมามีดมีซีซ่อมแถวบ้านกูดมาเคฟนี่แม่
เขาบัทันไหนมาเขาบัทันไหนมาเดี๋ยวเขามาดอกเขกนั่นน่ะ
มันค่าฝนตกบ่แม่เฮ้อ
ข้าฝนอยู่
เอามาแล้วบ้าน
โอ้ยตาย
วัด
พ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับแม่เจ้าภาพ
ห่วย ไปจังไหนมาจังหยังพ่อผู้ใหญ่ คือเมามาเท่าหัวปีเท
เอาว่า เอาก็สิมาซอยงานเจ้าแล้ว
เอามาซอยงาน
ครับ
ไหวซอยได้บ่น้อยเนี่ย
โอ้ยใส่ยังซอยบ่ได้เนาะ
เจ้าคือโจกยังอยู่นี่นะถุงอ่ะโจกดูแท้เดี๋ยวนี้
ไหวมีซ่องบ่ล่ะ
โอ้จกเท่ๆซื่อๆนี่ล่ะ
วะ
เอาโจกหายหยัง
เดี๋ยวบ่ทันให้ซอง
เสียมาเก่ามาซ่องนั่นน่ะ เอาสิหายหยังสั่น ไว้
เอา
เม่นหยังนั่นน่ะ
ถุงใส่เนื้อให้ข่อยจักหน่อยเนี่ย
มาซอยงานจังไหนจังเอาถุงมาใส่เนี่ยเดี๋ยวนี้แม่
ถงใส่เนี่ย สั่งมา10 โล10บ่เบิดติลูก ถงหยังอีก
ตัวนี้ใส่เลือดเด้อ
ว้าแจกหอดเลียดหอดเนี่ย
เพราะว่าแม่บ้านข่อยเขากินผสมกันบ่ได้
โอ้ยเอาหอดเลียด
มันเป็นหยังคือกินผสมกันบ่ได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นผิดกระบวนเพิ่นว่า
โจกหาหยังอีกบัดน่ะโอ้ย
มาสอบใหญ่กว่าเก่าเถอะ
โอ้ยยามใดกูสิได้ซอง
ตัวนี้ใส่เบียร์
เออ
เหล้าขาว
เออ
น้ำส้ม
เออ
น้ำโคก
เออ
มีหยังใส่กันเข้ามาเลย
ไอ้มาหอคาคอเนี่ยแถวันเป็นตะลูกบ้านมันเป็นมาแต่ผู้ใหญ่บ้านปุ่นบ่แม่
ไอ้ไทยกูไปเพชรเป็นบัสุคนแล้วเนาะ
เป็นจังสี่ตี ตาย เหล่าเบียร์สั่งมา10 ลังสิบ่เบิดชะตี ห่วย
ใส่ล่ะนั่งมองได้ล่ะ
เอานั่งสักก่อนมันเหลียยามใดค่อยเอา
บ่ต้องว่าเหลือย่ามใดดอกเอาตอนนี้เลย
ว้ายเอามาท่านได้เอามา
โฮ
ห่วยนั่น
ย
ว้ายเจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าบ่าวมา
โฮ ยโฮยโฮยโฮ
เสียงเจ้าบ่าวมาแล้วแม่ลูกเอ๋ย
โฮโฮโฮ โฮ
ลูกมา
ลูกเขยจังไหนมาแอวดีแท้แม่ ลูกเขยแม่ลูกเขย
โอ้ยเอวเมียสิเคน
ป้าที่โต
โอ้ยไม่เอวดีแต่ลูก
ลูกเคยบ้านนี่เนาะเด็กหน่อยดมกาวยังดีกว่าปกติอยู่ที่เนาะ
เอา
เอา
สงสัยไม่นี่สตาหีมันขาดแล้วมั้ง
โอ้ย
กูมาสร้างผู้ใหญ่บ้านแห้งเถอะบัดนี้
จะได้มาหาตีนั่นตีนี่แท้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ย ปักห้านี่กัน
เมื่อกองกะห้าวห่าวเดี๋ยวมันนี่ห่าวใส่ฝนใส่ไหนเบื่อ
เอาเจ้าบ่าวมาเร็ว
เอา
กอลียุใส่ลูกสาวอ่ะ
น้องสาวข่อยไปใส่ละกอลีเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วอีหลามามามา
เอิ้นมา ยุใส่หลับมาทำไมกอลีลูกหลานมามา โอ้ยมันเตียงตัวด่วนแต่น้องลูกสาวกระได
พุ่นน่ะ
ลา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  ลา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 
ฮี
มาว่าจังสันบัด
ฮี ฮี อีปัตตนาฮี อีปัตตนาฮีดนตรีกนาฮีหมอลำกนาฮีคนเบิ่งกะฮือ
แม่นหยังล่ะคนเบิ่งฮือๆอยู่นี่นะ
หน้าตาดี
เออกะว่าจังสันเนี่ย
อยากสะเมียนวะนี่
ตกใจเบิด
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ ออย
มีสำนัน
มาเด้อขวัญเอ้ย
หาซุปใส่มึงเอ้ย ถ้าสู้ขวัญกับท่านได้สู้
แน่
เอิ้นมาหาชิแตกติ
บ่แม่นสู้ขวัญเตียวกันนี่
เอิ้นมาสับหัวมึงตีขวัญนั่นน่ะ
แล้วมันจะหล่อแท้แม่คะ
จ๋าลูก
เจ้าบ่าวหนูอยู่ไหนคะแม่
โอ้ยกันนี่เด็กเจ้าบ่าวแม่ลูกนี่เด็กนี่เด็ก
เจ้าบ่าวตีนี่
เออเจ้าบ่าวลูกเจ้าบ่าวไปยืนเคียงคู่กันลูกยืนเคียงคู่กัน
เจ้าบ่าวจะได้มาคือซุปเป็ดสันนิบาตลูกนกแท้แม่
อีนี่มึงก็เว้าไปทั่วทีมเขาทั้งรอทั้งรวยมาดเขาเลยไม่ได้ยุ่มอย่างนี้นะ
มาดตีนี่
ยุ่มน้ำมาดยังวะ
มาดเจ้ากูเอากระมันสามมือกูจะไม่ได้ปัวเบาหวานขึ้นพุ่นตีนี่ มันโยมจุยังสิ
ว่าแล้วก็อ่อนซ้อนแม่แม่คิดพอ
อ่อนซ่อนอย่างลูก
คิดพอบัดมานอนน้ำกัน
เอามันเป็นอย่างนอนน้ำกันนั่นนะ
สิว่าคือเขียดเชิงคุ้ยนี่วะ
อีนี่แม่เนาะ
กูสิร้องยางมึงก็น่าไว้บนหลังคากูได้เมีย
หนูอยากเขาหอแล้วเห็นเจ้าบ่าวรอได้บ่
โอ้ย
หอสิลูก
ปานปาน
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวให้พ่อพามาสักก่อน
ใส่
เขาหอเลยแม่ไม่ต้องสู้ขวัญดอก
โอ้ยสู้แหละแม่
เอาเล่นลูกคืนแล้วเนี่ย
มันแม่นลีลีบ่พอไง
โอดไปโอดไปสัก
ไม่อดมาไปดอก
มึงมาพาพ่วงตาไป
แขกมาลูกแขกมา
บอลี่
แขกตั้งไหน
บอลี่
เด็กแขก
บอลี่ มันเดี๋ยวมันก็ดู
เอาแขก
ให้แขกให้แขก
โอ้
ว้าย
แม่มึง มือซ้อมก็ได้ซักแล้วมืออีหลีก็ซักอีกบักกอลี
สอยลูกกูเฮีย โอ้ยขาดเหมือนสอยลูกกู
เออ มันลวกขืนบ่อย่างนี้แม่
เดี๋ยวเบิ่งดิ สอยลูกกูตั้งแต่ลงยัดไปหอดวัดผุนเนี่ยขึงไปเนี่ย
เอาเจ้าคือถีบเจ้าสาวข่อยแห้งแท้
ไทยแขกบ้านเนี่ยมันรุนแรงแต่แม่
ใส่
บ้านกูดเหบนี่ล่ะไปเข้าไปนั่งถ่าอยู่พุ่น
กอลีลองอธิบายเบิ่ง วันนี้มันหมายความว่าไหนกอลี
มันสิหมายความว่าจังไดเดี๋ยวนี้ไอ้ปาน มันก็หมายความว่าข่อยสิแต่งงานกับเขาหั่นดิ
แต่งงาน แต่งงาน แล้วอ้ายในกอลี เจ้าอ้ายไปทิ้งไว้ใส่ ใส่ว่าสิมักสิฮักกัน สิบ่ทิ้งบ่ปากันกอลี
อย่ามาใกล้กูย่าน ไอ้ปาน เจ้าฟังข่อยเด้อ คำสัญญาน่ะมันกินบ่ได้ดอก เจ้าน่ะมันคนถูกคนยาก คนจนจังเจ้านี่มันบ่เหมาะสมกับข่อยดอก
เอ้ย
ข่อยนี่มันเหมาะกับเขาผุนเจ้าเห็นเขาบ่ เขาเป็นฮอดลูกไส้กำนัน เขามีหน้ามีตาในสังคม
แม่
เบิ่งเจ้าเนี่ย ผู้ให้กับผู้ให้ แล้วเบิ่งข่อยดูบัดนี้ มันต่างกันไปไหนเจ้าว่า
กอลี กอลีอย่าเว้าจังสิกับอายเนาะ กลับมาหัก มามักกันคือเก่า กอลีฮูบ่ว่า ทุกห้องหัวใจของอาย ทุกลมหายใจของอาย มันมีเจ้าแต่เพียงคนเดียวได้กอลี
ไอ้ปาน เจ้าตีหูฟังดีๆเด้อ เจ้ามีแต่ใจนี่ข่อยบ่อ่อนซ่อนดอกที่ไปตายทั้งไหนก็ไปไปพุ่นบังมูเจ้าคบแต่ละคนดูพุ่นสแตกแล้วขาวหนาแหล่อยู่พุ่นไป
อ้าวบ่เกี่ยวน้ำเขาเตี่ย
กอลี กอลีอย่าเว้าจังสิกับอายเนาะกลับมามักมาหักกันคือเก่าเนาะกอลีเนาะ
โอ้ยจะไปตายทั้งไหนก็ไปเถอะ
อุ้ยตาย
กอลี
ว่าเฮ็ดเดียวเขาจะเขาแต่งงานบ่แห้งเดี๋ยวนี้
ไล่มันไป
กอลีอย่าเฮ็ดกับอายจังสิกอลี
ที่ไปตายทั้งไหนก็ไป
กลับมามักกันคือเก่า
ไปเถอะละเข้าไปหาแต่งงานจะไปสนใจมัน
กอลี กอลี
มาแฝ้วไปกูจะไปซักสูท
กอลี กอลี อีควาย
วะ
ควาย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 
ไอ้ขอด ไอ้ขอดจะเห็นผู้บ่าวกับเจ้าบ่าวข่อยมักกันบ่บ้าง
กูบ่เคยลดละสายตาจักเถื่อเลย
ไอ้ขอด
อหย่าง
ไอ้ขอดมักหนูบ่
มึงว่าใหม่มึงดู
ไอ้ขอดมักหนูบ่
ฉันบ่สอบสนี่อ้วนและสกปรกค่ะ
แม่
กาเลีย
เจ้าให้น้ำข่อยติแม่ เจ้าไปหยังคือให้ซะนะ
เมียถูกข่มขืน
เอาไม่พูดได้หูหนวกตาบอดไปข่มขืนมึงย้อนเดี๋ยวนี้
มึงมาหัวจักอีกแล้วนี่เมีย
ผู้ใดข่มขืนเจ้าแม่
กับผัวมึงกับผัวมึงนั่นละ
ได้จักเทียละแม่
ได้สองเทีย เทียสามบ่แล้ว
คือว่าจังสัน
มันว่าของเมียไงก็ของมัน
มันจะไม่จะบอกไปทั่วเนาะ
บอกไปทั่วจังไหนกูก็สงสัยคือกันมันใหญ่หม่องใด
เอามันไงหม่องใดเขาจังว่าเจ้าไงก็เขาเดี๋ยวนี้
กูก็บ่ฮู้คือกันกูก็อยากเบิ่งอยู่
ใส่ดูวะ ไปแต่ไปแต่ว่าอยากไอ้ผู้ไอ้คน
โอ้ยกูบอกให้มันเลี้ยวก่อน
เสียงหมาทางไหน เอา เขาเข้าไปแล้วคือว่าเข้าไปแล้ว
หนูถือผู้ ที่หิม
เว้าไม่ฟังบ่ชัด
หนูถือผัวที่
จะให้อย่าให้
พี่หนึ่งค่ะ
ว่าจังได
พี่หนึ่งมักหนูบ่
อีหยังเกาะ
พี่หนึ่งมักหนูบ่
โทษเด้อ ผมบ่มักอุปกรณ์การเกษตร
เป็นยังไงหนึ่งคือว่าจังสัน
คุ้ย
ไอ้หนึ่งจ้า
โอ้ยอย่าว่าจ่าโทว่าจังไดอีก
เป็นยังไงหนึ่งคือว่ามักหนูก็เว้าไม่เบิ่งกันนะ
บ่มักคุ้ย
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งกลับมาก่อน
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ พระเอกหนึ่งมาพี่จักบาทก่อน นะครับ ขอบคุณครับโอ้ ออกมาประเทศนี้คนหลายเติบเจ้าละพระเอกเขา
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวพ่อสงสัยว่า เสืออย่างเนี่ยลูกเสืออย่างเนี่ย
เสือเกาะครับ
ฮะ
เสือบ้านฮักครับผม
ไม่พ่อเบิกจากบาทดู
<laughs> สั่งตำนานอีกแล้ว
ป้าถั่ว รางวัลที่หนักที่สุดได้พอว่านะ
<laughs> นักอีหลีครับ
มีหอดเหรียญบาท
ครับผม
มูลค่าจากบาทเนี่ยป้าดโถ ปืนกันยิงบ่เข่าเด้อรุ่นนี้เด้อ
ครับผม
หนักบ่ลูก
หนักครับ
เพิ่นให้มาอีกสองตัวสิเอาบ่
บ่ครับ
ผู้ใดเอามาให้ยกมือขึ้นนะ
น้องเตี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อเหลียวลงไปกับบ่เห็นผู้ใดดอกแมนบอลูก
ครับ ครับผม
ขอบคุณนะครับถึงแม้ว่าฝนฟ้าสีตกนะครับอุปกรณ์ลั่งโตนะพี่น้องเด้อไฟลั่งโตมันอีช็อตนะครับระบบเครื่องเสียงกะกระท่อนกระแทนจักหน่อย
ครับผม
กับประธานอภัยพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านพี่น้องที่เบื้องไลสดอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องที่เบื้องไลสดน้ำเนาะ
ครับผม
นะครับแต่ว่าเมื่อนี้เขาบ่ได้มาสำนีเนี่ย
บ่ได้มาซ้ำนี่
แมนครับ
อย่าว่าตัวว่างันออกมาอีกเด้อครับ
โอ้ยอันนั้นบ่เอา
ครับผม
อุปกรณ์การเกษตรพอบ่เอาตัว
เว่าอยู่นี่มีผู้ใดมาอีกครับพ่อ
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ตลก
ผู้หลักผู้ใหญ่
เรียนเชิญครับนายห้างทวีชัยท็อปไลน์ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
ยินดี
มื่อนี้เพิ่นพอได้มาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อนำศิลปินมา3คนหมดเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมเรียนเชิญคุณพ่อ
ศิลปินนะครับ3 คน
นายห้างทวีชัยนะครับจริยะเอี่ยมอุบล
พี่น้องสิได้ม่วนเต็มที่ นะครับนายห่างขึ้นมาแล้วนะครับนายห่างมาปุ๊บฝนตกห้ามปรับทันทีเลยนะพระเอกหนึ่ง
ชุ่มช่ำยั่งดี โบว่านไปเปิดวง
<laughs> เอาสวดๆครับพี่น้องครับสวดๆคร
แพรวพราวแสงทัองครับ
บ ฮะทั้งไหนเกาะ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายห่างครับทักทายกับพี่น้องของเขาอยู่ทางไล่สดก็ดีครับหน้าเวทีนะครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อน FC ของคำผุนร่วมมิตรนะครับ วันนี้ผมก็รู้สึก ดีใจและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วม คอนเสิร์ตเปิดวงฤดูกาลของปีนี้ของวงคำผุนร่วมมิตรนะครับ และการที่วงดนตรีวงหนึ่งนะครับ จะสามารถยืนหยัดได้ถึง 68 ปี อันนี้ไม่ใช่โชคช่วยนะครับ คุณภาพและฝีมือล้วนๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไก่คุณวิทูลครับพ่อวิทูลครับ สุดยอดจริงๆครับ เพราะว่าวงดนตรีโดยทั่วไปแล้ว อยู่กันแค่ไม่กี่ปี บางวงก็ต้องเลิกลากันไปนะครับ แต่อันนี้อยู่ถึงวันนี้ 68 ปีแล้วนะครับ คุณภาพจริงๆครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และก็ฝากถึงท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อน FC คำผุนนะครับ ช่วยกันสนับสนุน คำผุนของเราให้ อยู่ ตลอดไปกับพวกเราตลอดไปนะครับ สำหรับวงคำผุนนั้นกับท็อปไลน์นะครับ จริงๆไม่ใช่อื่นไกลนะครับ เพราะว่า เรามีพระเอกคำผุนร่วมมิตรนะครับ หนึ่งพลานชัยคำผุนท็อปไลน์นะครับ และวันนี้เรายังมี ศิลปินตลกอีกหนึ่งท่าน ที่จะมาให้ความสุขความบันเทิงกับพี่น้อง FC คำผุนนะครับ คนคนนี้นะครับปกติจะร้องเล่นคู่กับ ปอยฝ้ายมาลายพรนะครับ ยายสอนท็อปไลน์ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ขึ้นเวทีของคำผุนด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ยายสอนท็อปไลน์นะครับ หลายๆท่านคิดว่าคงจะเคยเห็นเคยดูมาบ้างแล้ว ที่ร้องคู่กับปอยฝ้ายมาลายพรมาตลอดนะครับ และวันนี้ เรายังมี ศิลปินจากท็อปไลน์นะครับ มา ร่วมสร้างความบันเทิงให้กับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อน FC คำผุนนะครับ ประกอบไปด้วย เดี๋ยวเรียนเชิญขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ
ให้พระเอกหนึ่งพระลานชัยประกาศ
อ้าวหนึ่งพลานชัยประกาศเลยครับ
ต้อนรับ ขอเสียงแฟนคลับเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับพี่น้อง โอ้ไอ้ไส้ผมครับ เทพบุตรลำสิงจากอุบลราชธานีเช่นกันครับ ต่อด้วยนะครับ หัวหน้าศรีจันทร์วีศรีครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ อาจารย์สมจิตบ่อทองครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับอาจารย์สมจิตนะครับ เมื่อวานนี้ออกผลงานเพลงใหม่นะครับกุหลาบขาวนะครับ วันเดียวช่อง YouTube เกิน 300,000 วิวแล้วครับ ฝากเพื่อนๆ
สวดๆครับพี่น้อง
เปิดเข้าไปชมกันนะครับ แล้วก็เพลง ป๋าผัวมาโลดนะครับศรีจันทร์ร้องคู่กับเด่นชัยเป็นครั้งแรกนะครับตอนนี้ก็ออกใหม่ก็ทะลุ 300,000 วิวแล้วเช่นกัน ฝากเปิดเข้าไปชมดูกันนะครับทาง YouTube ช่อง Top Line Music Official ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือกับนายห้างทวีชัยท็อปไลน์ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณพี่ศรีจันทร์โอ้คุณพี่ศรีจันทร์พนะ <laughs> เอาทักทายทักทายเอาแต่ละคนทักทายก่อนทักทายก่อน
ศรีจันทร์พี่ศรีสวัสดีพี่น้องครับ พี่น้อง นั่ง ฟังลำอยู่หน้าเวทีแฟนๆของ คำผุนร่วมมิตรคุณพ่อวิทูลแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็พี่น้องผู้ติดตามรับชมอยู่ทั้งบ้านที่โอกาสนี้กราบสวัสดีไปพร้อมๆกันครับ
ครับ เอาเสียแดงๆเสียแดงๆเสียแดงๆก่อน
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเด่นชัยวงศ์สามารถครับผมเมื่อนี้ดีใจหลายหลายเป็นบุญนะครับที่ได้มาขึ้นเวทีอันทรงเกียรติของคำผุนร่วมมิตรพี่น้องครับ
น้องลามูครับน้องลามูกับหักแพงกันครับ
ผมสมจิตบ่อทองครับผมฝากนะครับกุหลาบขาว ฟังกุหลาบแดงแล้วก็ต้องฟังกุหลาบขาวนํ
คือว่าเอาหน่อยแท้คือว่าเอาหน่อยคือว่าเอาหลายๆนะ
แล้วก็ฝากคำผุนร่วมมิตรครับเป็นขวัญใจของพี่น้องครับ
เอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเพลงแรกแหกหมานครับอาจารย์จวดตามสคริปต์เลยครับผม